ที่สถานีเทพาที่สถานีเทพาทุกผู้โดยสารจะได้ขึ้นและลงขณะรถ
พระสามองค์คู่บ้าน ตระหง่านเกาะขาม หาดงามทรายขาว ข้าวแกงไก่ทอด รีสอร์ทเรียงราย อำเภอเทพา เป็นหนึ่งใน สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลา มีประชากร เจ็ดหมื่นแปดร้อยหกสิบสาม คน จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน อยู่บนพื้นที่ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประชาชนนับถือศาสนาอิสลาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีถนนสาย สี่สิบสาม เป็นถนนเส้นหลักไปยัง สาม จังหวัดชายแดนใต้ มีผู้คนสัญจรไปมาอย่างหนาแน่นตลอดทั้งปี อีกทั้งมีชายหาด หาดสร้อยสวรรค์ ขนานกับถนนสาย สี่สิบสาม ที่เป็นจุดท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้แวะพักผ่อนริมทาง จากระยะทางที่ยาว ส่งผลให้เกิดจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสาย สี่สิบสาม โดยเฉพาะเทศกาลจะมีอัตราการเกิดอุบัติเหตุ ส่งผลให้มีอัตราการบาดเจ็บ สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากต่อปี